มาไม่ทันลูกพี่ มาไม่ทันลูกพี่เตกตักดินนะ มาทันแต่บาดเจอแตงเก็บงานแล้ว สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์พี่น้องนะ อยู่กับเจ้าโกบิโก้ sk200 สงสัยจะเป็น Mark 6-6 หรือเปล่า น่าจะใช่ เป็นคือเปิดออกข้างแต่ลูกพี่ทั้งคางมัน ลูกพี่แกเก็บงานแล้วเด้ ต่อมาอย่างคือต่อใหญ่เถอะลูกพี่นี่ เดี๋ยวลบทางลูกพี่ก่อน โอ้แกปรับหน้าดินเรียบร้อยแล้ว แกลอกหน้าเสร็จแล้วเด้ อันนี้คือยังเอาคือบอกมันเพียงกันวะคือไว้สูงสูงคือเก่าอยู่ หมายถึงเป็นให้เดียวก็ลดนะ นี่เด้อนี่จากมือไปโคเด้อ เฮ็ดได้ไดเพิ่นนี่เพิ่นปรับให้หน้าให้ไหมติ
จ้า บ่เคยได้เข้าจักเที่ย
มันเป็นหยังที่ว่าบ่ได้เข้าจักเที่ย
มันสูง
โอ้มันสูง
มันสูงล่ะบัดนี้เฮาเพิ่นมันบ่ได้หยัง
ก็บ่เป็นให้เดียวกันซั่น
ไอ้เดี๋ยวมันเขาบ่ได้มันสูงบัดนี้ก็เลยปรับให้มันเฮียน
อันนี้บัดนี้ก็ยังเลือกกดย่นบ่อนเอาดินมาใส่บ่นี่
อันนี้อันที่แรกมันน่ะตกมาเอาไปใส่ เขาเลยบ่ได้เลยเอาตรงนี้เอาไปใส่ตรงนี้ บอก
เดี๋ยวให้นี่มันเลือกกว่าหมู่ติ
แม่น ว่าแกน้ำบ่ตกน้ำหมู่ ก็เลยได้เฮ็ดออกจังซี่คันบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้
แล้วเราเดี๋ยวสั่งคนวางได้เดี๋ยวนี้
ฮะ
สั่งคนวางได้เดี๋ยวนี้
อะไรเนี่ย
แม่น
อันนี้เป็นตกสูง บ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้บัดนี้มาก็บ่ได้หยังบัด
อ๋อ บ่ได้กินข้าวแล้วว่ะมันสูงกว่าหมู่
ได้เนี่ยมันก็ว่าสมเจ้าของนี่เรื่องที่ฝนปีนี้มันฝนดีซื่อๆเด้นี่เลยได้แบบนี้นี่ทุกปีก็ได้เกี่ยวกับไห้นี่กับไห้นี่ เขาก็เลยว่าอยากเอามาใส่จังซี่ก็ลงมานี่มันสิไผก่อกัน
เรียมันได้ข้าวเรียมันงามกว่าเก่าหั่นบ่
แม่นมาเที่ยวก็ได้กินข้าวมันนั่นแล้ว
<laughs> ต่อมาหยังคือต่อใหญ่แท้นี่
อ๋อ อันนี้มันเป็นไม้ผักกระเดาอันนั้นตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดอยู่นั่นแหม
ต่อสะเดาบ่ต่อใหญ่นี่ต่อหยัง
แม่นผักกระเดาน่ะล่ะมันคงอยู่หันมันอยู่นี่บัดนี้ต่ออันนี้มันเฮ็ดกับพ่อกับแม่อยู่บัดนี้มันอยู่ในกับผักกระเดาเขาก็เลยคนขึ้นให้เพราะว่าเฮ็ดแบบมันเป็นโพน
มันอยู่พ้น
จ้าก็ได้เอาออกเขาสิได้เฮ็ดนาดีกว่า เขาก็บ่ได้กินหยัง
ไปแล้วลูกพี่เราสิเฮ็ด เอาใส่สุพี่คือยังวนอยู่แท้ เอาหนีจากมือเขาเด้อ อาจารย์โอกเด้อ ไปแล้ว สิไปทางไหนอีกเนาะ ไปขวดใส่อีกลูกพี่ โอ้ คือย่างขวด ขวดจากแก่มัน จากมุมมัน ออกจากมุมมัน เอา แล้วก็ให้รถไถดันต่ออีกเทื่อหนึ่งเตะ เอาได้ลูกพี่ ทำไมไม่เปิดทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นี่มันร้อนหมดลูกพี่ ถามเถ้าแก่ว่ามันร้อนเนี่ย เดี๋ยวจะสั่งมาดูอยู่ แกว่า มาดูรถไถกันต่อ เบิ่งรถไถ ชมรถไถกันต่อ นะ คูโบต้า คูโบต้าบ้านดุงเตะ คูโบต้าบ้านดุงนี่มาไกลแท้วะ ผู้หญิงหรือผู้ชายขับเนาะนี่ ผู้ชายบ่ เคยไถแต่นาแล้วว่า บ่เคยปรับไฮ่นาแล้วว่า ถามลูกพี่ เอาไหน เดี๋ยวถามลูกพี่แล้วก่อน ก็คือจอด ไป เดี๋ยวมาถามลูกพี่แล้วก่อน ถามลูกพี่แมคโครก่อน ฝังท่อบัดนี่
นี่เด้ ของหน้าไม่ก็ได้เลย ผู้บ่าวกันตัวนี้ก็ได้
น้ำเป็นเพียงอะไร แต่ว่าไปจุดใบอันนั้นไว้ เรียกคือ
เปิดไว้เลยบ่ได้บ่ บ่ต้องอัด
บ่แล้ว เปิดไปเลย เขาบ่ยาก
ฝังท่อแล้วพี่น้อง นี่ท่อสองอัน เอากองได้ลูกพี่
เฮ็ดแบบไหนนี่ กิ้งไปติ
เอาแบบได้ลูกพี่ เอาไปเทื่อละสองเลยติ โอ้ บ่ไผกึ่งให้เด้อ หนักเด้อนี่
กิ้งไปติ คือจังใด
เอา
แต่ข้อยก็กิ้งมาแต่มื้อเช้านี่
หนีเด้อ หนีเด้อ หนีเด้อ
กิ้งเอาแล้วแต่มื้อเช้านี่ เอา
แตกเด้อลูกพี่ เฮ็ดแฮงเด้อ
นี่มันบ่
แตกเด้อลูกพี่ แตกเด้อลูกพี่
กิ้งเอา
เอาทีละอันลูกพี่ ทีละอัน ทีละอัน
กิ้งเอาได้ปะ กิ้ง กิ้ง
เดี๋ยวกำลังจะเอาไป อ๋อ <laughs> แตกของเพิ่นเด้อลูกพี่เด้อ <laughs> ก็อยากคือซ่าเถอะแล้วว่า มาบ่ทันขุดนา ปรับนาก็เลยเบิ่งอัดใส่ท่อก็เลย เฮ็ดแฮงเด้อลูกพี่ แตกเด้อลูกพี่เด้อ เอา ไป คันที่หนึ่งไปแล้ว เอาไปฝังเด้อลูกพี่ เด้อ บ่ได้ไปทุบเด้อ ห้ามไปทุบนะ ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น เอาไปใส่อีก นี่แหละเนาะ เอาปากไว้ทางพี่ เอาท่อต่อขึ้นมาพี่ ตีลังกาไปอีกรอบนึง เออ ตีลังกาอีกรอบนึง หั่นละ มันบ่พ้นได้สองท่อนี่ ต้องสามท่อพอดีเนาะ กดลง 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 กดลงบ่ได้ กดแตกเลยเด้อ มันอีกท่อนหนึ่ง ต้องสามท่อนพอดี ลงมาพี่ สิดใส่มาแล้วว่ะ ใจเย็นพี่ ใจเย็น เอาดินฮองแล้วก็เอาดินฮองบ่ เฮ้ย เอาลวด เอาเข้ามาเลย เลย สุกเข้ามาเลย สุกเข้ามาเลย พอให้มันนั่น ว่าแต่มันโผล่ทางพี้ ให้มันโผล่ทางพี้ ทางพุ้นซ่างมัน ทางพุ้นขุดเอา คันโผล่ทางนี้หน่อย น้ำมันตนแล้วท่อมันขาด ได้เด้อ ได้ปะ ได้ปะ มันแอ่นกลางเนาะ เอาเลยพี่ จุ่มเลย ลูกพี่เอาเลย ต้องสามท่อนพอดี ต้อง คันมันสองท่อนจากหน่อยไป แม่น สามท่อนพอดีเลย บอกว่าพี่พ่อ แม่น คันแท้มันใหญ่ มันไม่โผล่เด้พี่น้อง เพราะมันแต่งทางให้ทางขึ้นพร้อม มันก็จวดอยู่เด้ รถขึ้นสิไปซ่อมมัน มันก็เร็วดีไปนี่ตัว
กินน้ำมัน
เปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงติ 100 เที่ยวเบิดหลายปานใด 100 เที่ยวนี่
โอ้
เบิดไป
มันสองเที่ยวแล้วติ เพราะว่าเป็นไงได้แต่ค่าน้ำมัน
กินน้ำมันคักโพดมันบ่ ว่ามันจวดโพดบ่ มันจะกินน้ำมัน เปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงมันว่า ทางนี้มันสูงติ
แม่นครับ เพิ่นว่าเป่งน้ำมันบ่ออกนะ
เพิ่นเอาใส่หลายเลยว่าแม่นบ่ทางพุ้น
ใส่หลาย
เอาดินใส่ไปใส่ดินนี่บ่ไปใส่ให้ดินมาใส่
แม่นครับ ดินมันเหลืออยู่
แสดงว่ามันทั้งนี้มันสูงไปสูงไปน้ำแก่นี่ มันหงอยู่เครื่องมันบ่ละว่า ว่าลูกพี่สมปากท่อเพิ่นบ่เห็นฮอดปากท่อทั้งนี้ หาขุดรถปากท่อก็ได้
เกียร์ยกคนหาออก
เออ ไปเลย ประเทศไม้ไว้ให้เครื่องไม้ไว้ให้แล้วล่ะ เอาใส่อีกดูพี่ มันจวดดีเด้ สภาพโอเคเด้คันนี้ สีสันเดิมๆเลย บ่ย่อยดอกบ่เยิ่มบ่หยดบ่ย่อยดอก ไปใส่ลูกพี่ ไปทางไหนอีก แต่ฟังนี่คราบน้ำมันให้ดีคือเยิ่มอยู่สิว่ามันเป็นอย่างเดียวเป็นไงลูกพี่ เดี๋ยวลูกพี่เราวอร์มร่างกายมันเป็นไง มันคือเอ็นมันเป็นเอ็นขี้ข้านเขามันบ่ลูกพี่ แล้วไปเหยียดขันอยู่ว่าหั่น
มันสั่นบ่
มันจักสามท่อนนี่พอดี นี่สิลมใต้ดินยังซุ่มๆอยู่เนาะ ไปเลยไปเลยแล้วว่า
รถไถเก็บเอา
แม่นรถไถเก็บเอาไปเลย
เชียร์กันนี่
โดนแหงเปลืองน้ำมันอยู่แล้ว <laughs> แล้วนี่ก็ขูดขูดขูดเนี่ยก็ได้ว่าแม่นบ่ขูดบ่ เอาไปลูกพี่ไป มาวอร์มร่างกายเล่นอยู่นี่ เดี๋ยวๆ ไปถามอาการลูกพี่มันเป็นหยัง โหลดเตี๋ย เป็นไงอาการลองเว้าสู่ฟังดู ลองมาเว้าสู่ฟังดูอาการเป็นจั่งใด มันโหลดบ่ลูกพี่ มันเร็วแล้วมันโหลดบ่ เพราะว่ามันกินเชื้อเพลิงเนี่ย เปลืองน้ำมันแล้วว่า นะ แต่ฟังข่าวอยู่ เดี๋ยวเรากำลังแปลงมือคอนโทรลมันอยู่ เฮ็ดมือคอนโทรลมันอยู่ ไป เดี๋ยวไปจอดแล้วค่อยคุยกัน แล้วค่อยถามต่อ เป็นมาแนวใด อาการมันเป็นยังไง จบภารกิจแล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่นลอกนาเรียบร้อยแล้ว ก็คือเหลือตั้งแต่เก็บงานส่งงาน อันนี้ก็ต้องขวดนี่ออกนี่ เพราะว่าต้องหม่องเฮ็ดทาง บ่อนี้เขาว่าโหดอยู่เด้ แบบรถติด ไปลูกพี่ แล้วคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ กับออมสินออนทัวร์ คลิปนี้สวัสดีครับ จวดอยู่แต่กินน้ำมัน เดี๋ยวรอฟังอาการมันเป็นไง เดี๋ยวสิถามลูกพี่เราให้ดอก